โอเคครับทุกคนขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านชาว ฟรีไฟ เลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับคือก่อนอื่นเลยผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่คลิปก่อนเนี่ยผมได้ดูถูกปืน Kord ไว้นะครับว่ามันเป็นปืนที่กากนะฮะมีดีแค่ยิง ice wall นะครับคือจริงๆมันน่าจะเป็นที่ฝีมือผมแหละเอ้ยคนว่า หัวแตกคือผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆด้วยนะครับผมคือทุกคนให้อภัยผมเฮ้ยเดี๋ยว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 มาดิเฮ้ยจะตายโอ้โหว้าวอีกนี่ไงล่ะล่วงไปดิเฮ้ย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 จะเฮ้ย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 ใจเย็นเพื่อนคือทุกคนให้อภัยผมหรือเปล่าครับถ้าทุกคนให้อภัยผมผมขอสามร้อยไลค์ได้หรือเปล่าครับ ขอสามก็เลยสามร้อยไลค์ได้หรือเปล่าครับถ้าทุกคนไม่กดสามร้อยไลค์แปลว่าทุกคนไม่ให้อภัยผมนะครับผมอาจจะรู้สึกผิดไปอีกตลอดเลยนะครับ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้เจอปืน Kord พอดีครับคุณผู้ชมเอาเอาเอาละสามร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะแก้ตัวโดยการเล่นปืน Kord ให้นะครับหลังจากที่ผมได้ดูถูกปืนนี้ไปนะผมต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับผมวันหลังผมจะไม่โทษปืนแล้วครับจะโทษที่ฝีมือของผมที่มันยังไม่โหดพอแล้วกันนะฮะหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจและก็คอมเมนต์ว่าพร้อมให้อภัยผมเสมอนะครับผม ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับที่ผมได้ด่าปืนไปนะฮะถึงมันจะเป็นแค่ปืนในเกมแต่ว่ามันอาจจะมีผลต่อความรู้สึกของเอ้ยมึงเพิ่งมึงเพิ่งตายไปนี่ว่ามึงมาไงเนี่ยเอ้ยทำไมมาไปชุบที่ไหนอะครับ ตัวตัวใหม่โอ้โหโอ้โหมายันผัวยันเมียเลยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยเมาค้างเมาเมาค้างเฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้ยอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยิงด้วยปืน Kord นะครับนี่นะตัวแตกเอ้าทำไมมัน อ๋อผมก็สี่มาลืมจะบอกว่าทำไมมันยังดาวอยู่อ้าวนี่นี่เฮ้ยลูกกระสุนลูกซองหมดเฮ้ยกระสุนลูกซองหมดโอ้โหเกือบตาย โอ้ยเห็นไหมเมื่อกี้ผมก็ได้โชว์สเต็ปปืน Kord ไปแล้วนะครับ ว่ามันอยู่ที่ฝีมือนะครับผมก็ได้ไปขัดเกลาฝีมือเอ้ยใจยาวว่ะผมก็ได้ไปขัดเกลาฝีมือมาใหม่แล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห ลูกซองกระสุนก็หมดยาก็หมดโอ้ยโดนลูกทีเดียวตายเลยอ่าเอาเอาปืนนี้ไว้ก่อนนะครับเอาเพื่อชัวร์ไว้ก่อน เอาเป็นว่าทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสามร้อยไลค์นะครับเพื่อเป็นการให้อภัยผมที่แบบว่าได้ล่วงเกินปืน Kord เข้าไปนะครับผมคือแบบผมไม่ได้ไปดูถูกเลยครับผมวันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาแก้ตัวแหละ โอเคครับไอ้นี้ก็วิ่งจังเลยเฮ้ยมึงลงมาสักทีดีวะตรงนี้มียาอีกปะเนี่ยอ้า อ้า กระโดดเล่นใหญ่กระโดดเล่นใหญ่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะแม่งเหลี่ยมนะไอ้ตัวนี้แม่งก็เหลี่ยมเป็นเหมือนกันนะครับ ยาอีกแล้วเฮ้ยของดีวะ เอาดิ หัวแตกหัวแตกลูกขนุน <laughs> ตอนนี้ก็หมดสิโอ้ยขอบคุณสำหรับกดไลค์ด้วยนะครับ เห็นไหมคนในเกมยังกดเลย โอเคครับ มีคนอีกหรือเปล่า มีคนอีกหรือเปล่า หืม มีใครอยากโดนหรือเปล่า มีใครอยากโดนปืน Kord หรือเปล่า มีใครอยากโดนปืน Kord หรือเปล่าบอกได้นะ เออคนมันหายากเกินไปปะวะ นี่ขนาด rank ผมไม่สูงมาก rank ผมต่ำๆนะครับ ยังเจอแบบ อะไรก็ไม่รู้ว่า คือเอ้ยไม่ใช่ ไม่เจอคนอุ้ยได้ยินเสียงรถ ผมได้ยินเสียงรถอะเดีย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 เดี๋ยวนี้มึงขี่ฮิตขี่รถกันใช่ไหม เอ้ยคือปืน Kord เนี่ยเห็นเขาเขาบอกว่ามันยิงรถยิงอะไรก็พังนะครับ อันนี้ผมยิงเรียกผมยิงเรียกโอ้ยลงว่าลงเลยอะลงเลยอะเดี๋ยวดูกันว่าพังหรือเปล่า ดูกันนะครับผม โอ้ยไปล็อกตัวเฉย นี่ครับยิงรถครับ โอ้โห แป๊บเดียวไม่อะครับ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเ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 ย่ เย่ อวมก้นคอ ใครเคยฟังเสียงใน TikTok บ้างทีเย่ทีเย่อวมก้นคอเวดีทาบิไลทามเดวายหัวแตก หัวกระจุยอะครับ ยังมีเพื่อนมันอยู่ นี่นี่ซ้ำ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 เวลาเรานั่งยิงนะครับ มันจะยิงแบบแปะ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 แล้วคือลูกกระสุนมันจะรวมนะครับ คือต้องบอกเลยว่าก็ก็โกงนะครับผม แค่ผมแบบไม่โหดเองไงโอ้เก็บของไม่ได้ด้วยวะ เออไอวอลสักลูกก็ยังดีโอ้ยยาโคตรเยอะนะครับ ตอนไม่มีนี่หาโคตรยากนะฮะ ตอนนี้มีเจอโคตรเยอะ โอเคเดี๋ยวเราดูเพื่อนมันดีว่ายังอยู่หรือเปล่าอ่ายังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่รถพังแล้วนะไม่กล้านะ ไม่กล้าแล้วนะ <laughs> แต่ยิงไกล แต่ปืน Kord เนี่ยยิงไกลไม่ได้นะครับ ทุกคนถ้าเรานั่งยิงนะ เพราะว่ามันจะเบามากนะครับผม โอเคผมไม่อยากเสียเวลาก็มันวะ ดูดีแม่งมันไม่ออกมาแล้วเดี๋ยวยิงไอ้บอยดูเห็นไหมแตกโคตรไวนะครับ แดกมาอุ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่อ่า ตอนนี้ก็ได้หกคิวแล้วนะครับ ทุกคนคือผมก็จะเล่นปืน Kord ทั้งเกมเลยนะครับ เดี๋ยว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 มันเพิ่งชุบกันเพิ่งชุบว่า มันเพิ่งชุบว่าไหวล้วน โอ้โหมีรถด้วย ยิงรถก่อนเลยแล้วก็ลูกดูดิ เฮ้ยยิงสองสามทีพังนะครับผมรถไหม้อะครับ โอ้โหรถไหม้เลยอะ รถไหม้เลยอะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองโดน Kord พี่แบบงัดหัวตายนะครับ เอ้ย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 ผมจะแกล้งมันนะผมแล้วผมจะแกล้งมันนะแบบแกล้งแบบขู่นะครับผมเหวอเหวอเอ้ยเหวอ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  เหวอเหวอมันดักผม เอานี่ไปแดก ตามด้วยลูกซองไม่ตายตามด้วย Kord โอ้โห ก็จะตายสภาพโอ้ยก็จะยิงตายนะครับผม โอ้คือเมื่อกี้นี่ถ้าเปลี่ยนปืนไม่ทันนี่ผมน่าจะตายนะครับดูจากทรงละ โอ้โหแล้ววงก็กลับมาจุดเดิมเนี่ยนะ แล้วคนเอ้ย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 โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บโอ้ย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 ปืนนี้โหดมากนะครับคือผมขอโทษนะที่ดูถูกนะครับผมเดี๋ยวผมจะขว้างระเบิดนะครับแต่ผมไม่ตั้งเวลานะครับแบบขว้างขู่มันเนี่ย ขว้างขู่นะครับ ขว้างขู่ไป ขว้างขู่อ่าดูดูมันตั้งไอวอลเยอะแล้วพอมันตั้งไอวอลเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะไอวอลเล่นนะครับดูครับทุกคนดูครับดูครับดูครับโอ้โหหัวกระจุยอะครับ หัวกระจุยอะเออเฮ้อคือร้องไห้ครับผมไอวอลแตกเป็นสแลกขาดเลยครับผมคือแบบแปะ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 แตกเลยฮะ แล้วคนมันหายไปไหนหมดวะ มึงเหลือกันอีกแค่ห้าสี่คนเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ยมึงจะไปแอบไปแคมป์กันตลอดเลยเอ้ยเอ้ยมีคนมามีคนมาอ้าวมาเด้มาเด้นี่นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ โอ้โหอ่ะอ่ะลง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 มา นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะมีตัวครับผมมีตัวอยู่ข้างในครับผม ซ้ำก่อนเลย ไม่อยากใช้ Kord นะครับผมก็ก็มันก็โหดแต่แต่ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่นะฮะมึงก็มึงมึงก็คว้างจังเลยมึงก็คว้างจังเลยนี่ไงล่ะเม็ดเดียวนี่ไงล่ะ กระตุกเมาส์ เม็ดเดียว คือไม่ต้องโชว์มากหรอกครับว่า Kord มันโหดนะครับผมคือแค่แค่เล่นตอนยิงตัว ice wall ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วมั้งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่ตั้งใจเล่นเอาไว้ตัวสุดท้ายเดี๋ยวจะเอาปืน Kord ยิงเน้นๆเลยครับผมเอ้ยผมเห็นแล้วเดี๋ยวเราหลอกหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อหลอกหลอกล่อหลอกล่อโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่เรา Kord ไปแดก ปืนกากไอ้สัตว์